ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อน Coachnidainter นะคะ เดี๋ยววันนี้ Coachnidainter จะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการ นะคะ สร้างลายโคนนะคะ หรือว่าลายสองเห็นไหมคะลายตัวนี้ เห็นไหม อันนี้คือลายจริงของเรานะคะ แต่การสร้างลายโคนเนี่ยนะคะ เราต้องไปโหลดตัวนี้มาก่อนนี่ค่ะโหลดตัวนี้มานะคะ โหลดมาจากไหน โหลดมาจาก App Store หรือว่า Play Store ค่ะ พิมพ์เข้าไปว่า2 account นะคะ พิมพ์เข้าไปที่ Play Store ว่า2 account นะคะ นี่นะคะ Play Store เห็นไหมคะ Play Store พิมพ์เข้าไปตรงนี้ว่า2 account กดเข้าไปใน Play Store มันจะขึ้นตัวนี้มาเห็นไหมคะ Coachnida ก็โหลดมาแล้ว เราจะพิมพ์คำว่า2 account หรือว่าเราจะเขียนคำนี้เข้าไปก็ได้ค่ะ multiple account นะคะ พอได้มาแล้วนะคะ พอได้ multiple account มาแล้ว กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปตัวนี้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ กดเข้าไปตัวนี้แล้วนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ กดเข้ามาจะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้ อะไรที่ขึ้นมาข้างหน้าก็ตามให้เราอนุญาตไปก่อน เพื่อที่ว่า ระบบของ multiple account เนี่ย จะนำเราจะสามารถ ยืนยันตัวของเราได้นะคะ พอโหลดไปแล้วนะคะ เราก็เข้าไปนี้เลยนะคะ เข้าไปตรงเครื่องหมายบวก เข้าไปตรงเครื่องหมายบวกนะคะ พอกดที่เครื่องหมายบวกแล้ว เราจะเพิ่ม LINE หรือว่าจะเพิ่ม Facebook เป็น Account ที่2ของเรา เราก็ไปกดบวกเพิ่มได้เลยค่ะ บวกเพิ่มที่ LINE นะคะ เราจะสร้าง LINE ที่2เราต้องไปบวกเพิ่มที่ LINE นะคะ เสร็จแล้วนะคะ Coachnida ได้ โหลดมาแล้วนะคะ ตัวนี้เห็นไหม LINE พอได้มาแล้วนะคะ เขาก็จะมาอยู่หน้านี้ แล้วเราก็ ทำการดึงนะคะ ดึงแบบไหน กดค้างที่ไลน์แล้วก็ดึงออกไป ที่กดค้างที่ไลน์นะคะ และนี้เขาจะขึ้นมาบอกว่า Desktop Icon เห็นไหมคะ Desktop Icon อยู่ข้างบนเห็นไหมตัวนี้ นะคะ พอขึ้นมา Desktop Icon ตัวนี้แล้วนะคะ ให้เราไปตั้งชื่อตัวนี้ ตั้งชื่อเขียนเข้าไปค่ะ เขียนคำว่าลาย2นะคะ ลาย2เพราะว่าลาย1ก็คือลายหลักของเรา อันนี้เป็นลาย2พอเขียนคำว่าลาย2แล้วนะคะ เราก็จัดการกดตัวนี้ได้เลยค่ะ ชัวร์เนี่ยค่ะ กดคำว่าชัวร์ได้เลย เสร็จแล้วพอได้มาแล้วนะคะ พอดึงออกมาแล้วเขาก็จะมาเป็นรูปแบบนี้เห็นไหมคะ อันนี้ลายจริงของเรานะคะ ลายจริง ลายจริงจะไม่มีกรอบสีขาวๆนะคะ ไลน์2เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีกรอบสีขาวๆและจะมีเครื่องหมายของ multiple account อยู่ก็คือตัว S เห็นไหม ข้างล่าง พอได้มาแล้วนะคะเราก็ทำการล็อกอินได้เลย กดเข้าไปนะคะ แล้วพอกดเข้าไปแล้วเขาจะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ไลน์เห็นไหมคะ กดเข้าสู่ระบบเลยค่ะเข้าสู่ระบบ เหมือนกับที่เราเข้าสู่ระบบไลน์ของเราเลย นะ เน็ตช้านะคะแป๊บหนึ่ง พอกดเข้ามาสู่ระบบแล้วเห็นไหมคะเขาจะมีถามว่า เข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ไหม ถ้าเรามีชิม2ชิมนะคะให้จัดการ ไปนำชิมที่2ของเราเข้ามาใส่โทรศัพท์ของเราได้เลยแต่ตอนนี้Coachnidaอยากจะให้ทุกคนเนี่ย เข้าดำเนินการต่อด้วย Facebook นะคะ ไปกดที่ดำเนินการต่อที่ Facebook ได้เลย แล้วทีนี้ก็กดยืนยันนะคะกดยืนยันเหมือนกับที่เราเข้าไลน์ปกติของเราเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้Coachnidaไม่มี Facebook ในเครื่องเครื่องนี้นะคะ ไม่มี Facebook ในเครื่องเครื่องนี้ถ้าเกิดว่าเราไปแตะนะคะยืนยันนะคะ ยืนยันไป เห็นไหมเขาก็จะบอกว่าเข้าสู่ระบบด้วย Facebook เราก็ไปกดตรงนี้ แล้วมันก็จะไปหน้า Facebook ของเราเลยนะคะลองไปทำดูนะสำหรับคนที่มีปัญหาที่ใช้ไลน์จริงเข้าสู่ห้องเรียนเราไม่ได้ เราก็สามารถทำไลน์ที่2ขึ้นมาเลย โอเคนะคะไม่ลำบากเลยง่ายนิดเดียวค่ะแล้วข้อมูลไลน์เก่าเราก็ไม่หายด้วยนะ ข้อมูลยังอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะ ลองไปทำดูค่ะสวัสดีค่ะ